โอเค ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ สวัสดีครับ สืบเนื่องมาจากคราวที่แล้วผมได้ใช้หม้อแปลงตัวนี้นะครับ มาแปลงเป็น ไฟ DC ด้วยวงจร bridge นะครับผมไดโอด bridge แล้วก็ capacitor หรือตัวเก็บประจุนะครับ แบบนี้ มาขับน้ำนะครับ มาขับปั๊มน้ำ นี่ครับ ตอนที่ ตอนที่ปั๊มยังไม่ทำงาน เอ่อคลื่นก็จะเป็นเรียบแบบนี้นะครับ สเกลของมันก็คือ ช่องละห้าสิบนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือประมาณสัก อันนี้คือศูนย์นะครับ อันนี้ห้าสิบร้อย ประมาณร้อยห้าสิบนะครับ ประมาณนี้ มันอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เพราะว่า มันเก่าครับ ปรับยังไงก็ไม่ค่อยตรง แต่ว่าผมจะดูว่ามันเรียบไม่เรียบเฉยๆนะครับผม เราลองมารันดูนะครับผม นี่ปั๊มเริ่มทำงานแล้ว โวลต์อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ ดูโวลต์มันจะตกลงมาไหม สังเกตดูคลื่น ของมันจะเริ่มเป็นคลื่นเห็นได้ชัดขึ้น เพราะว่า กระแสเริ่ม เยอะนะครับทำให้โวลต์มัน drop ลงมาบ้าง ไฟ DC อาจจะไม่เรียบเท่าไหร่ แต่ว่าก็ยังใช้งานได้ครับ ไม่มีปัญหากับอุปกรณ์แน่นอนครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มตัว capacitor ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เพิ่มตัวเก็บประจุเป็นสี่ตัวแล้วนะครับผม นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว ตามหลักแล้วจะทำให้ไฟเรียบขึ้นนะครับผม เรามาลองกันเลย โอเค อันนี้ on แล้วหรือ on breaker ครับ โอเค ไฟเข้ากล่อง control แล้ว ลองกด run ดูนะครับ โอเค ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ โวลต์ไม่ต่างกันมาก ดูคลื่น แต่อาจจะ อาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับ ก็ทำงานได้ดีนะครับ มาดูน้ำกันนะครับ นะครับก็โอเค ประมาณนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ